เฮ้ย เห็นโทรศัพท์เอ้า หนูเห็นโทรศัพท์หนูเห็นกลมๆสองอันเลยอ่ะ
<laughs> เต้นไหวไหม เต้นไหวไหม ตาแดงแจ๋เลย
เฮ้ย เห็นผู้หญิงสองคนด้วยเหรอ เห็นหมามาสองคนเห็นป๊าป๊าสองคน
เห็นภาพซ้อนใช่ไหม แต่เห็นชัดไหม
เห็น
เห็นชัดไหมลูก
เฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นเอ้าป๊าป๊ามีสองอ่ะ อาป๊า อาป๊าหันหน้ามาดูตรงนู้น มีป๊าป๊าสองคนอ่ะ ไม่เห็นป๊าป๊าสองคน
เดี๋ยวก็ชินลูกหมอบอกเดี๋ยวก็ชิน
ป๊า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  เออ